ต่อไปขอเชิญคุณจุฬาลักษณ์ ขันสุธรรมครับ
เรียนประธานสภาที่เคารพดิฉันจุฬาลักษณ์ ขันสุธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดเชียงรายเขตพื้นที่อำเภอแม่สายอำเภอแม่ฟ้าหลวงแล้วก็อำเภอแม่จันทร์สี่ตำบลพรรคประชาชนค่ะ วันนี้ดิฉันขอมีอนุญาตขออนุญาตในการที่จะร่วมอภิปรายนะคะร่างพระราชบัญญัติการอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตและให้บริการแก่ประชาชน ซึ่งชื่อของพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะก็บ่งบอกแล้วนะคะว่า ต้องการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในเรื่องของการติดต่อการพิจารณาอนุญาตของทางหน่วยงานราชการนะคะเพื่อให้เกิดความทันสมัยมากขึ้นโดยมีกำหนด เวลาดำเนินการในแต่ละขั้นตอนที่ชัดเจนขึ้นนะคะลดขั้นตอนการอนุญาตที่ไม่จำเป็น นำเทคโนโลยีมาใช้ในการอนุญาตและการให้บริการภาครัฐและให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจในการอนุมัติอนุญาตเพียงเท่าที่จำเป็น นะคะซึ่งสำหรับพื้นที่ของดิฉันนะคะท่านประธานในปัญหาตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะแล้วก็ดิฉันเห็นว่าพระราชบัญญัติพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยก็จะช่วยทำให้ประชาชนในเขตพื้นที่ของดิฉันเนี่ยได้มีความสะดวกมากขึ้นในการเข้ารับบริการจากหน่วยงานภาครัฐนะคะซึ่งดิฉันเคยนำเรื่องปัญหา ร้องเรียนของชาวบ้านเนี่ยมายังท่านประธานครั้งหนึ่งนะตอนช่วงปรึกษาหารือแล้วก็เห็นว่า ในการแก้ไขตรงนี้เนี่ยพรบนี้ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็ใช้ได้จริงเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านในพื้นที่เรื่องของการขอตั้งสำนักทะเบียนสาขาในเขตพื้นที่ให้กับพี่น้องอำเภอแม่ฟ้าหลวงทั้งหมดสามตำบลที่ชาวบ้านเนี่ยอยู่กันอย่างหนาแน่นนะคะที่อำเภอที่ตำบลแม่ฟ้า ที่ตำบลแม่สลองในแม่สลองนอกแล้วก็เทิดไทยนะคะซึ่ง ดิฉันได้นำเรื่องนี้หารือกับต่อท่านประธานนะเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมานะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณท่านประธานด้วยนะคะที่ประสานงานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจน ถึงพื้นที่ที่ว่าการอำเภอแม่ฟ้าหลวงดิฉันก็ติดตามว่า เรื่องนี้เนี่ยทางพื้นที่ดำเนินเรื่องหรือรับเรื่องไปถึงไหนบ้างนะคะซึ่งทางอำเภอเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้จะต้องหาสถานที่สำหรับการตั้งสำนักทะเบียนสาขาแล้วก็หาบุคลากรในการที่จะมาอยู่ประจำในสำนักทะเบียนสาขาซึ่งตัวนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งค่ะท่านประธานในการที่จะขับเคลื่อนแก้ไขตรงนี้ได้ เมื่อมาดูถึงพรบ การอำนวยความสะดวกเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นจริงจะช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องตรงนี้ได้มากๆเพราะว่าในเขตพื้นที่ของดิฉันเนี่ย ในการเดินทางจะไปแค่อำเภอนะคะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางหนึ่งชั่วโมงกว่าๆและไม่ได้เป็นทางง่ายๆนะเป็นทางมีเป็นทางชันนะเป็นเหวเป็นดอยนะคะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยชาวบ้านต้องลางานหนึ่งวันเหมารถกันไปนะคะเพื่อจะไปที่อำเภอไปถ่ายบัตรประชาชนไปแจ้งเกิดแจ้งตายนะคะซึ่งใช้เวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมากนะคะในแต่ละคนแต่ละครั้งนะคะซึ่งดิฉันก็มองว่าถ้าพระราชบัญญัติ ฉบับนี้เนี่ยได้ผ่านการพิจารณาแล้วก็ได้ประกาศใช้อย่างเป็นทางการนะคะก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องในเขตพื้นที่ฉันก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนี้มากๆนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะท่านประธานจากปัญหาในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่ง เป็นปัญหาที่เป็นมายาวนานมากๆในเรื่องของการทุจริตในการออกบัตรประชาชนนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในส่วนของที่ว่าการอำเภอหรือฝ่ายทะเบียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมันปฏิเสธได้ยากมากนะถ้าพรบฉบับนี้เนี่ยได้ออกมาและประกาศใช้ได้จริงๆฉันเชื่อว่าจะลดในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันได้อย่าง ได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะเพราะฉะนั้นนี่ฉันก็ขอมีส่วนร่วมแล้วก็เห็นชอบนะคะสำหรับพระพระราชบัญญัติ การอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตแล้วก็การให้บริการแก่ประชาชนค่ะท่านประธานขอบคุณมากค่ะ